Tech Take Tech Podcast ที่จะพาคุณไปรู้จัก Culture Style ขององค์กรสายเทค เผยเรื่องจริงที่คนในอยากบอกคนนอกอยากรู้ โดย True Digital Park ศูนย์กลางเทคและ startup ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Tech Take Tech Podcast by True Digital Park รายการพูดคุยว่าด้วยเรื่องงานสายเทค วันนี้แอมชนิการราชวานิชเป็น Community Manager ของ True Digital Park รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นคุณเปรมวิทย์ศรีชาติวงศ์จากบริษัท Storylog หรือคุณปีโป้นั่นเอง สวัสดีค่ะคุณปีโป้
สวัสดีครับคุณแหนม
ค่ะ แอมรบกวนคุณปีโป้ค่ะ แนะนำตัวหน่อยว่าเป็นใครทำงานที่ Storylog มาแล้วกี่ปีคะ
ครับก็ปิโป้นะครับก็จริงๆเป็น co-founder แล้วก็ ซี อี โอ ของ Storylog ครับก็ตั้งแต่ก่อตั้งมาก็เกือบประมาณน่าจะเจ็ด เจ็ดปีได้แล้วล่ะแล้วก็ถ้าให้ลำดับคร่าวๆจริงๆก็ทำอยู่หลายธุรกิจนะครับในบริษัท
อืม
Storylog เนี่ยมันก็มีทั้งตัวแพลตฟอร์มของ Storylog เองตัว Fictionlog แล้วก็มี Bear Cave Studio ด้วยจริงๆตัว Storylog มันก็คือเป็นแพลตฟอร์มเล่าเรื่องนะครับประสบการณ์ความคิดชีวิตความรัก
อื
Fictionlog ก็จะเป็น
ม
Marketplace ของนิยายแล้วก็ อีบุ๊กนิยายรายตอนแล้วก็พวก อีบุ๊กต่างๆส่วนล่าสุดก็คือเพิ่งแตกเป็น บี ยู ใหม่ออกมาเป็น Bear Cave Studio ที่เป็น production ทำซีรีส์ครับ
อันนี้แอมเคยดูซีรีส์ของ Bear Cave ด้วย ล่าสุดนี่คือเป็นของคุณพี่นิชคุณใช่ไหม
ใช่ My Bubble Tea หวานน้อยรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็
อืม
on air ที่ช่องวันเพิ่งจบไปละ
มีฉากที่มาถ่ายที่ True Digital Park ด้วยนะ แอบขอบอก
อ้าวใช่โถนี่คุณ tie-in เลยนะเนี่ยมีมีถ่ายที่ True Digital Park สวยงามมากครับใครไม่เคยมาเนี่ยอยากให้ไปเยี่ยมชมนะช่วยขาย
<laughs> โอ้ขอบคุณค่ะเอ่อเนื่องจากรายการของเราเนอะ
อืม
Tech Take Tech อะค่ะ จะเน้นไปในเรื่อง culture ขององค์กร ก็เลยอยากจะถามว่า
อืม
อะไรคือจุดแข็งของ Storylog ในแง่วัฒนธรรมองค์กรคะ
โอเคพูดถึง culture ขององค์กรเนี่ยจริงๆเป็นเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยคุยมาหลายปีเนาะแล้วก็หลายๆคนก็ให้ความสำคัญเนาะแต่ว่า
ใช่ อืม
จริงๆเป็นหัวข้อที่ชอบแล้วก็ศึกษาอยู่สักพักหนึ่งนั่นแหละมันเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนบอกว่าเราให้ความสำคัญแล้วกันแต่จริงๆอ่ะน้อยคนนักนะที่จะรู้ว่าจะบิวมันยังไง
อืม ใช่
แล้วก็
ถูก
เออซึ่งซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงประเด็นนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมผมพูดของตัวเองก่อนละกันว่า culture ของเราเป็นยังไงเอ่อจริงๆอ่ะด้วยส่วนตัวคิดว่า
ค่ะ
culture มันไม่มีแบบอะไรคือ culture ที่ดีไม่ดีหรอกมันขึ้นอยู่ว่าเราเราเลือกที่จะเป็นแบบไหนนึกนึกภาพออกใช่ไหมมันจำกัดว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยยากเหมือนกันที่เราฟิตกับแบบไหนมากกว่าก็ท้ายสุดแล้วอ่ะคำว่า
อืม
culture มันมันก็จะ rely on กับกลุ่ม founder นั่นแหละเพราะฉะนั้นยุคแรกเนี่ยของบริษัทผมเนี่ยมันจะเป็นความเป็นแบบเรียกว่าลูกทุ่งหน่อย
ค่ะ อืม
เรียกว่ามีความลูกทุ่ง
จริงค่ะ
เรียกว่ามีความแบบ freedom ก็คือ ก็คือคนแมนๆห้าหกคนมารวมตัวกัน เหมือนแบบว่าทำ startup อะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความแบบ เรียกว่าอิสระสูง แล้วก็มีเรื่องของเราเป็นคนพวกคนดื้อกันน่ะ ก็เลยมีความแบบเรียกว่าใช้คำว่าอะไรดี
ค่ะ
แบบ ตั้งคำถามบ่อยท้าทายพูดกันตรงไปตรงมาหรืออะไรอย่างเงี้ย เออพอพอมันมีก้อนนี้อยู่เป็นเป็นก้อนหลักครับ
ค่ะ
ยุคแรกเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องของการทำงานยังไงที่ทุกคนเรียกว่าอิสระมีอิสระในการทำงานและยังสามารถ deliver งานออกมาได้อย่างเต็มที่ที่สุด
อืม
ช่วงแรกมันจะโคจรคำว่า freedom เหล่านั้นนะครับ ถามว่ามีคำหนึ่งที่หลายๆคนชอบใช้ แล้วก็หลายๆคนอาจจะเริ่มเอียนก็คือคำว่าแบบ family หรืออะไรอย่างนั้น
อ่าใช
อืม จ่ ริงๆ <laughs> จริงๆอ่ะช่วงแรกอ่ะก็มีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่นะ เพราะว่าคนมันน้อย มันก็อยู่กันเหมือนพี่น้องนั่นแหละเออ
ค่ะ
มันก็อยู่กันเหมือนพี่น้อง มันก็สนิทกัน culture ยุคแรกๆของเราอะครับ จริงๆ มันก็คือพอมันเป็น startup อะมันก็ไม่มีกฎระเบียบอยู่แล้ว มันก็เลยอิสระเข้างานกี่โมงก็ได้ ไม่มีวันลา ไม่มีไม่มีกรอบอะไรเลย เพราะทุกคนมันมีความเป็นแบบ
อืม
มันมีความเป็น ownership อยู่นั่นแหละ ก็อยากจะทำให้เต็มที่อยู่แล้ว อยากทำให้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ไอ้ก้อนเนี้ยพอมันเปลี่ยนผ่านมา culture มันก็ถูก shape นะ ผมไม่ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ culture มันเปลี่ยนไปตลอดอยู่แล้ว culture มันก็ถูก shape ขึ้นเรื่อยๆ อย่างตอนแรกมัน ห้าหก คนเป็น สิบ คน ยี่สิบ คน ตอนนี้ หกสิบ คนเนี่ย ถามว่า culture เปลี่ยนไหมเปลี่ยนพอสมควร เราตัดมาที่ปัจจุบันแล้วกัน
<laughs> ปัจจุบันเป็นยังไงจากห้าหกคนเป็นหกสิบอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างอะ
จริงๆ เอาจริงๆ struggle เยอะเหมือนกันนะครับ มีความสับสนในตัวเองอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าท้ายสุดแล้วอ่ะตัวตนของเราคืออะไรวะ เราเปลี่ยนแปลงมาได้หรือเปล่า อะไรคือสิ่งที่ดีที่เราควรเก็บไว้ หรืออะไรเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเปลี่ยน
อยากจะถามว่าอะไรที่ยังคงอยู่ตั้งแต่ตอนยุคแรกจนถึงยุคเนี้ยมีไหม
อืม จริงๆ น่าจะเป็นเรื่องของการพูดกันได้อย่างตรงไปตรงมา
อืม
อืม คือคือพอพูดถึง culture อะครับ มันจริงๆ เชื่อจริงๆ นะว่าไอตัว management team หรือว่าไอตัวหัวหรือ founder เนี่ยคือผู้กำหนดไอไอตัว founder เนี่ยทำ action อะไรอะแล้วทุกๆ คนก็จะคิดว่ามันเป็นการกระทำที่ทำได้
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมถ้าผมบอกอยู่ตลอดว่า culture ของที่นี่คือ professional นะ พวกเราต้องมากันตรงต่อเวลาบาบาบาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวผมเองแบบ <laughs> แบบความ flexible สูงเงี้ยมันก็มันก็ไม่มีใครเชื่ออยู่อย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าแกนหลักของที่เนี่ยพอมันสนิทกันมันพูดกันอย่างตรงไปตรงมาได้จริงๆ มันเล่นบอร์ดเกมมันด่ากัน คือคืออยู่กันอย่างค่อนข้างเรียกว่าสนิทนั่นแหละ พอมันด่ากันเราเห็นพนักงานทุกเลเวลสามารถด่าผมได้อะไรเงี้ย <laughs> มันแซวกันได้แล้วว่าเวลามันคุยงานมันคุยกันตรงๆได้อะมันก็ทำให้ gap ตรงนี้ลดลงก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งดีที่มันมันมีอะไรมันคุยกันอย่างตรงไปตรงมาได้อะแต่ก็เป็นทั้งข้อเสียด้วย
อืม
เพราะบางอย่างรู้สึกว่า กับบางคนสมมุติพูดตรงไปตรงมาแบบมากๆนักก็อาจจะไม่ดีขนาดนั้นละกัน เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอก culture มันก็มีสองสองด้านแหละ ด้านที่ดีก็คือมันสามารถสื่อกันคุยได้ตรงไปตรงมา ด้านที่เสียมันก็พอตรงมากไปมันก็อาจจะเกิดเรียกว่ากระทบกระทั่งกันได้บ้างก็มี
อย่างนี้แล้วมี culture อะไรที่เพิ่มเข้ามาจากตอนห้าคนบ้างไหมคะ
เยอะมากเลยนะ พอยังยังยังยืนยันคำเดิมว่า culture มันถูก shape ตลอดเวลา จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะยึดถือสิ่งนี้เป็นหลักอ่ะมันคือมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันคือ value แหละที่เราให้ความสำคัญกับมันถูกไหมว่าที่เนี่ยเราให้ value อะไรสำคัญงั้นสิ่งที่เพิ่มเข้ามามันก็มักจะเป็นมาจากคนใหม่ๆอันนี้คือเรื่องจริงนะเวลาเรามีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วเขาเขานำบางอย่างที่มันดีเข้ามามันสามารถ shape culture ไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้เช่นมีคนใหม่เข้ามาแล้วมาบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมที่นี่มันเรียกว่าอะไรดีมันไม่มีระเบียบเลยตรงเนี้ย process ตรงนี้มันไม่ค่อยถูกต้องเออแล้วแล้วทุกคนเห็นด้วยทุกคน
อืม
buy in ก็รู้สึกว่าเออจริงว่ะเรามาเปลี่ยนตรงนี้กันแล้วก็พอมันเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนไปมันก็มันก็ดีขึ้นในทางกลับกันสมมุติว่ามีคนเข้ามาแล้วทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่มีการตักเตือนไม่มีการบอกว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องมันก็จะเกิดเป็น
อืม
culture ใหม่เหมือนกันว่าอ้าวเราทำอย่างนี้ได้นี่หว่าโดยปริยายไปเองเพราะฉะนั้นพูดยากครับว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นหรือลดลงมันมันมันเยอะจริงๆแต่แต่สามารถพอ
อืม
scope เป็นกลุ่มรวมได้ว่ามันไม่อิสระเหมือนตอนแรกๆแล้วมันมีการอยู่ร่วมกันยังไงให้เกิดแบบ harmony มากที่สุดมากกว่า
อืมแสดงว่า culture ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมาตามคนที่เข้าถูกไหม
อืม อ่าถูกละเปลี่ยนไปตามการเรียนรู้ของกลุ่มกลุ่ม founder เองด้วยแหละว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองแค่ไหน
อืม ค่ะ เพราะว่ายิ่งเราโตขึ้นเราก็ต้องเรียนรู้มากขึ้นมันก็จะทำให้อะไรเปลี่ยนไปถูกไหมคะ
ใช่คืออย่างจริงๆเมื่อก่อนจะค่อนข้างเอาตัวผมเองก่อนละกันเมื่อก่อนเนี่ยจะค่อนข้างคิดถึงคนรอบตัวค่อนข้างเยอะจะทำยังไงที่จะผลักดันทุกคนทำงานทำยังไงที่จะให้ทุกคน
ค่ะ
happy อยากให้คนทำงานทุกคนมีความสุขรู้สึกว่าโลกสวยนะ
อืม ค่ะ
<laughs> เออแต่ท้ายสุดแล้วพอถึงจุดหนึ่งอ่ะพอคนมันเยอะหกสิบคนอย่างเงี้ยถ้ามันใช้ principle เดิมแบบเนี้ยมันทำงานไม่ได้นะเราจะให้ทุกคน happy ตลอดเวลามันแบบมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะเหมือนที่สตีฟจ็อบส์เคยบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้นำแล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขอ่ะคุณไปขายไอติมดีกว่า
อืมค่ะ
<laughs> เออจริงๆเพราะฉะนั้น leader leader จริงๆอ่ะมันเลยต้องมี decision บางอย่างที่ไม่ได้ทำให้คน happy นักหรอกแต่มันต้องทำเพื่อองค์กรโดยรวมขยับต่อไปได้พูดถึงอีกคำหนึ่งด้วยซ้ำก็คือความแฟร์นึกออกใช่ไหมสมมุติเราบอกว่าเราอยากให้นายคนนี้
อืม อืม ค่ะ
happy เรารู้สึกว่านายคนเนี้ยทำงานแบบนี้ได้ทำงานแบบอ่ะคนนี้เข้ามาสายคนนี้เขาไม่เคยมีระเบียบวินัยแต่เขาส่งงานได้ตามเวลาตลอดสมมตินะเราอาจจะเราอาจจะโอเคกับเขาในทางกลับกันมีพนักงานอีกคนหนึ่งก็บอกว่าผมก็ส่งงานตรงเวลาตลอดผมก็
อืม
deliver ได้ตาม goal ที่เราคุยกันไว้แต่ผมยังอยู่ในกฎระเบียบได้เลยทำไมนายคนนี้ทำไม่ได้ล่ะหรืออาเป็นคุณจะทำยังไง
อืม อืม
อ่าถ้าถ้าเราบอกว่า
เออมันเป็นเรื่องยากนะ
อ่าถ้าสมมติเรายืนยันว่าไม่ culture ที่นี่ก็คือ คุณมี freedom คุณจะทำยังไงก็ได้ แต่คุณต้อง deliver งานของคุณ เพราะงั้นในคนนั้นก็โอเคงั้นเราก็จะรับรู้เขาก็ทำตัว <laughs> อิเละเขะขะก็ได้ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาถูกไหม เออเพราะงั้นมันก็เลยเกิดเป็นสิ่งนี้แล้วล่ะว่าอะไรที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันแล้วมันเกิดแบบ
ใช่
harmony ที่สุด ซึ่งขอตอบไปอีกความลึกอีก step หนึ่งเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค เมื่อก่อนเนี่ยหมกมุ่นอยู่เรื่องพวกนี้เยอะมากว่า culture มันคือ how we live อะไรอย่างเงี้ย เราจะอยู่ร่วมกันยังไง แต่หลังๆอ่ะเริ่มเริ่มขยับไปอีกจุดหนึ่งแล้ว คือไปคิดมากกว่าว่า how we work คิดว่าเราทำงานกันยังไงดีกว่า มันอาจจะเป็นสิ่งที่นิยามคำว่า culture การทำงานยุคใหม่ที่ผมอยากให้มันเป็น เพราะฉะนั้นคำพูดถึง
อืม
culture เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยด้วยความอาจจะเป็นเด็กไฟแรงหรือว่าอาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากนักอะไปตีความ how we live อย่างเดียวเลยเลยอยากให้คนมีความสุข อยากให้คนมีทำงานแล้วก็แบบมีอ่าได้มาเล่นกันมีปฏิสัมพันธ์กัน มีบอร์ดเกมมี <laughs> นึกออกใช่ไหม how we live อะอยากให้คนมีความสุข
นึกออก
แต่ท้ายสุดแล้วอะพอมันถึงจุดหนึ่งอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนเราทำเราเข้ามาที่นี่เรามาทำงานว่ะ
อืมจริง
เราไม่ได้ไปบอร์ดเกมคาเฟ่ว่ะ เราไม่ได้ไปแบบไปมหาลัยอะทุกคนมาที่นี่เพื่อเพื่ออยากจะ achieve อะไรบางอย่าง อยากจะ deliver อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าสิ่งที่เราควรโฟกัสอะมันคือสิ่งนี้มากกว่า เออไม่ได้มาแล้วไม่ใช่มาทำงาน เพราะว่าฉันมาทำงานแล้วมีความสุข แต่ฉันมาทำงาน เพราะฉันได้บรรลุจุดมุ่งหมายบางอย่างที่ฉันตั้งไว้ทั้งส่วนตัวและร่วมกันกับทั้งองค์กร อืม
แสดงว่าอย่างนี้จะต้องมีเหมือนโกให้พนักงานทุกคนปะถ้าเกิดเป็น how we work อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าใช่เป็นเป็นคำถามที่ดี ก็คือเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีหรอก เค พี ไอ โอ เค อาร์ Goal ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราจะตั้งอย่างนี้แล้วอะสิ่งนี้ก็เลยจำเป็นเกิดขึ้นมา แต่ก็เป็นสิ่งที่ยากนะ ถ้าให้ให้อะไรที่มันแบบ
อืม
challenge ไปก็จะรู้สึกว่าแบบฉันแค่ทำตามแบบอ่ะฉันก็ทำทำไปถึงก็ถึงไม่ถึงก็ตามนั้น หรือว่าบางคนก็อาจจะทำตาม เค พี ไอ แล้วก็เสร็จก็จบอะไรเงี้ยไม่ได้มองภาพรวม ก็เลยคิดว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ยากละกัน โจทย์การวัดผลการทำงาน แต่ มันมีนอกเหนือจากการวัดผลก็คือเรื่องของ mindset ในการทำงาน
ค่ะ
คือ how we work อะเช่น ใช้คำว่าอันนี้ก็ได้ว่า competitive spirit อะไรอย่างเงี้ย สมมุติเราเป็นองค์กรประเภทหนึ่งที่เวลาคู่แข่งทำอะไรมา แล้วเรามีความแบบไม่ยอมเว้ย กูจะแบบไปไฟเขา เขาทำอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องดีกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอีกอีก vibe หนึ่งนึกออกใช่ไหมทุกคนจะสู้เพื่อเอาชนะอะไรบางอย่าง
นึกออกค่ะ
แต่แบบอย่างอย่างตัวผมเนี่ยบางทีจะมีความแบบ <laughs> jingle bell ไว้นึงคือแบบไม่รู้ใช้คำว่าอะไร <laughs> จะมีคำว่าเออก็โอเคเฮ้ยเจ้านั้นก็ทำดีว่ะ
อ๋อ
<laughs> เหมือนเออเจ้านั้นก็ทำดีนะเราไปดูเขาที่ว่าเราเรียนรู้อะไรจากเขาได้อะไรเงี้ยบางที fighting spirit มันก็จะแบบ
อืม
drop ลง
เออ
เออพนักงานก็จะอ๋อโอเคเออ chill ดีเว้ยอะไรเงี้ยเออคู่แข่งเขาไปอย่างนั้นแล้วเราก็ยัง happy ได้อยู่เหรออะไรเงี้ยเออ <laughs> ซึ่งบางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าผมแบบมีตรงนี้น้อยไปวะก็ก็เคยคิดนะ อย่างจริงๆสิ่งที่อยากจะทำให้ทุกคนรู้สึก แต่ว่าไม่รู้ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะคือ how we work ในนี้ก็คือ mindset ที่ว่าเราเป็น underdog เราเป็นมวยรอง เพราะถ้าเราคิดว่าเราเราเก่งอะถ้าเราคิดว่าเนี่ยองค์กรฉันคือ top top แล้วอะไรเงี้ยกล้าแกร่งแล้วอย่างเงี้ยมันจะไม่มี fighting spirit แหละ แต่ว่าถ้าเราเราคิดว่าเออก็ต้องบอกตลอดว่าเอ้ยเหี้ยคู่แข่งที่มันไปอะไรตรงเนี้ยมันเขามีคนมากกว่าเราเขามีงบมากกว่าเราเขามีประสบการณ์มากกว่าเรา
อืม
ถ้าเรายังทำงานอยู่อย่างเงี้ยเราไม่มีทางชนะเขาได้อะไรเงี้ย
ก็แสดงว่าพยายามจะสร้าง mindset ว่าอย่างที่บอกว่าเป็นมวยรองเนาะ
อืม
ก็คือพยายาม set goal ให้พนักงานว่าเราอ่ะยังไม่ถึงที่หนึ่งสักทีเราทำยังไงก็ได้ให้แบบต้องไปถึงที่หนึ่งให้ได้ถูกไหมคือพยายาม
เออ
พยายามจะไม่บอกว่าตัวเองเป็นที่สุดแล้วเพราะเพื่อที่จะให้พนักงานได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ก็มุมหนึ่งใช่ แต่ว่าก็จะไม่ได้บอกขนาดนั้นนะว่าฉันอยากจะเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยเคยเคยพยายามใส่สิ่งนั้นอยู่แต่มันวัดกันยากเหมือนกัน คำว่าที่หนึ่งคืออะไร
ค่ะ
the best คืออะไร รายได้มากที่สุดเหรอหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดหรือว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันวัดยากหรือได้กระแสจากผู้ชมดีเอ้ยหรือว่าเออจาก
อืม ค่ะ
user feedback ดีที่สุดอย่างเงี้ยมันวัดยากแต่ว่าแค่แค่รู้สึกว่าตัวตนของเราอะ culture มันคือตัวตนของเราอะพวกเราแบบ gen gen ในบริษัทนี้มันคือเด็กรุ่นใหม่เยอะมากอายุเฉลี่ยในองค์กรแค่ยี่สิบหกเอง
ค่ะ อืม
เออใช่พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องสู้ด้วยด้วยที่สิ่งที่เป็นจุดแข็งของเราจริงๆนั่นแหละเงินเราไม่ได้มีเท่าเจ้าใหญ่ๆประสบการณ์เราก็ด้อยกว่าเพราะงั้นเราอาจจะสู้ได้ด้วยเนี่ยด้วยเรียกว่าเรื่องของแบบ young blood อะ <laughs> เออเราเพราะงั้นเรามีสิ่งนี้แล้วก็เราก็ fight ด้วยสิ่งนี้เพราะงั้นเราก็สู้ด้วยพลังของตรงนี้ที่อยากจะแบบทำอะไรที่มันแบบ deliver ไปถึง user จริงๆ
แสดงว่าการทำงานอาจจะต้องเป็นเหมือนกับ flat organization เลยไหมคะ เพราะว่า mention มาตั้งแต่แรกแล้วว่าทุกคนสามารถพูดกันอย่างได้ตรงไปตรงมา
ก็ระดับหนึ่งนะแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็ต้องมี lead นั่นแหละก่อนหน้านี้พอมัน flat มากๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะพูดถึงอันนี้เลยก็ได้ว่า
อืม
organization เมื่อก่อนคิดว่ามัน flat ยิ่ง flat ยิ่งดี
อ่าค่ะ
อืมพอมันใกล้ชิดกันแต่พอทำงานไปเรื่อยก็รู้สึกว่ามันยูโทเปียว่ะมันไม่ถูกต้องแล้วฉันมาทำงานแล้วฉัน
อืม
report ใครอะไรเงี้ยฉันใครเป็น lead ฉัน เออแต่มันขึ้นถึงตรง ซี อี โอ ก็มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเออก็เลยต้องเริ่มมี lead เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยความแข็งของ lead แต่ละคนเพราะฉะนั้นถามว่าพูดกันตรงๆ อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
ใน structure ที่ครอบอยู่อย่างพวก org chart หรืออะไรเงี้ยครับมีผลเหมือนกันนั่นหมายความว่า lead ของแต่ละทีมอ่ะมีความสำคัญในองค์กรมากๆอืมอย่างตัว top สุดอย่างผมเนี่ยผมจะพูดอะไรก็ได้ผมจะบอกว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้า lead ไม่สามารถไป convey message หรือว่า value ตรงนี้จะไปได้ก็ก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้น key สำคัญในในในสเกลผมนะผมคิดว่าคือเรื่องของแบบไอตัว management team หรือว่า lead team เนี่ยต้องแข่งเหมือนกันไม่งั้นมันแบบมันไปคนละทิศคนละทาง
เข้าใจนะเพราะว่าพอแฟดมากไปมันก็จะอย่างที่คุณปีโป้บอกว่ามันมันไม่รู้จะ
อืม อืม
report กับใครถ้าใช้มาให้มัน report กับปีโป้โดยตรงก็อาจจะไม่ไหวเนอะอืม
อืม ใช
แล้วอย่างนี้ทีม lead แต่ละทีมนี่คือแบ่งออกเป็นตามแพลตฟอร์มเลยไหมคะก็คือ
่
Storylog Fictionlog แล้วก็ Bearcave
อ๋อไม่ไม่ครับ อ๋อก็มีด้วยมีด้วยแล้วก็มี มีลึกเข้าไปกันนั้นอีกแต่แต่ว่า บี ยู ใหญ่ๆมันจะแตกเป็นสองอย่างละ Bear Cave ก็คือ Bear Cave แล้วก็ Fictionlog ก็ Fictionlog Storylog เนี่ยไม่ค่อยได้ไปทำแหละ <laughs> เออแต่ว่าอย่าง Bear Cave ก็จะมีแล้วก็จะมี head ของเป็นเหมือนแบบโปรดิวเซอร์ของสตูดิโอคนหนึ่งที่ช่วยคุมทั้งหมด ในฝั่ง Fictionlog ก็จะมี engineer มี lead design มี lead operation อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีประชุม lead กันทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยเพื่อ
อืม
calibrate กัน ว่าเจออะไรกันมาอะไรยังไงกันมา คิดว่าก้อนนี้ก็ก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็จะ anti การประชุมนิดนึงว่าประชุมอะไรกันเยอะแยะวะแต่หลังๆก็รู้สึก <laughs> เหมือนรู้สึกเออมันก็ต้องคุยแหละไม่งั้น information มันไม่ flow อืม
แล้วอย่างนี้วิธีการ feedback งานของแต่ละทีมอะค่ะทำทำกันยังไงโดยผ่านแบบถ้าเกิดเป็นบางบริษัทอย่างเงี้ยเขาก็จะมี
อืม
stand up meeting กันตอนเช้าเนอะหรือว่ามีอัปเดตกันทุก week อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ feedback กันได้ตลอดเวลาก็มีนะ
คิดว่า คิดว่าตามทีมก่อนละกันอ่ะในเชิง lead เนี่ยมันจะมี lead สองก้อน lead คือ management ทีม management support ที่จะแบบพวกอ่า บี ดี legal เอช อาร์ อะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันอาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
แล้วก็จะมีทีม lead ที่จะเป็นแบบ lead ในแต่ละแต่ละแผนกอะคุยกันอาทิตย์ละครั้งเช่นกัน เราจะเรียกเราจะเรียก
อืม
meeting เหล่านี้บางทีคนอาจจะชอบคิดว่าต้องมี agenda ในการประชุม แต่ว่าบางทีมันก็ไม่มีนะ แต่เราอยากแค่มา calibrate กัน เราใช้คำว่า calibrate เพราะว่ามี
ค่ะ
information อะไรมาแชร์กันตรงนั้น เพื่อจะได้รับรู้เท่ากัน คนในห้องควรจะรู้ข้อมูลที่เท่ากัน
อืม ค่ะ
อ่า อันนี้คือก้อนหนึ่ง แล้วก็ทุกปลายเดือนนะครับ ก็จะเป็น performance review
อืม
อ่าซึ่งมาดูกันอีกทีว่าแต่ละ unit เนี่ย เดือนนี้ deliver อะไรกันไปบ้าง แล้วเดือนหน้าจะทำอะไร
แอมมีคำถามมาอย่างหนึ่งคือถ้าอยากให้แอมมองเนอะอย่าง Storylog กับ Fictionlog อย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกับแพลตฟอร์มเหมือนกันแต่ตัว
อืม
Bear Cave อะค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันไปเลยเพราะเป็นเหมือนกับกองถ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม
ก็เลยอยากรู้ว่า communication tool ที่ใช้ในองค์กรอะมันต้องหลายตัวไหมหรือว่าสามารถใช้ตัวเดียวกันได้เพราะว่าฝั่งหนึ่งก็แบบอ่ามีเป็นแบบ
อ๋อ
develop product จ๋าเลยอีกฝั่งหนึ่งก็กองถ่ายจ๋าเลยอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม จริงๆ อันนี้เป็นเป็นปัญหาที่ผมยังตีไม่แตกเหมือนกันนะ ถ้าองค์กรไหนใช้ใช้
ค่ะ
tool เดียวกันได้หมดโดยไม่ติดขัดอะไรผมว่าถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่ดีแหละ
อืมอืม
<laughs> เออแต่ว่าแต่ว่าองค์กรผมมันปรับไม่ได้ว่ะผมยังคุยในไลน์กันอยู่บ้างใช้ Slack บ้าง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ใช้
อืม
Trello บ้างอะไรเงี้ยหลังๆก็เลยช่างหัวมันแล้วก็เลยคิดว่าทีม
อืม
lead คุณจะไปสื่อสารกับทีมคุณยังไงก็แล้วแต่
อืม
internal ของคุณละกัน แล้วก็แต่ว่าถ้าถ้าระหว่าง lead meeting หรือว่าทีม management support อะก็คุยกันเองว่าจะคุยกันผ่านช่องทางไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีมีอยู่แล้วที่หนึ่งคนจะต้องดูหลายแอปบ้าง
อ๋อ ก็ต้องคุยกันหลายหลาย
เออ
tools หน่อยใช่ไหม
เออ แต่อันนี้ก็คือพยายามแก้หลายทีแล้ว ยังแก้ไม่ได้ทีก็เลยช่างมันละกัน ถามว่ามันก็ มันมึนไหมก็ช่วง work from home อะมึนนะแต่พออยู่ในทำในออฟฟิศก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
โอเคทีนี้หลายคนน่าจะอยากรู้แน่เลยว่าแบบเวลาเข้าออกงานอะเป็นยังไงคะ
อืม
จากจากเมื่อก่อนที่มีอิสระโดยเต็มที่แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
อ๋อ คือถ้าลง detail ถึงคำว่า culture ตรงเนี้ย
อืม
จริงๆอ่ะเราอาจจะพูดถึง extreme culture ให้ฟังได้ก่อนคือเมื่อก่อนอ่ะเราพยายาม shape culture ให้เป็นแบบ extreme สุดๆในคำว่า freedom เมื่อ size size บริษัทอยู่ประมาณสามสิบคนน่ะ
ค่ะ
ที่บริษัท Storylog เราไม่มีกำหนดเวลาเข้างาน
ค่ะ
เรายังให้ลาได้ unlimit work from home ได้ unlimit ข้าววันฟรีเรียกว่าไม่มีกฎอะไรเลยแล้วกัน
อืม โอ้
<laughs> มีแค่กฎอ๋อมีแค่กฎเล็กๆน้อยๆเช่นห้ามเล่นเกมเกินบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะมันเป็นรบกวนชาวบ้านเขาและห้ามเล่นเกมเออก่อนหกโมงเย็น
อ่า
บางทีมันจะเล่นบอร์ดเกมอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำงานก็เลยต้องมีตรงนี้นอกนั้นเนี่ยคนจะลาไปไหนมาไหนเนี่ยได้หมดเลย unlimit หมดเลย
อืม
ความตลกก็คือประเมินปลายปีออกมาหลายคนนะ feedback มาบอกว่าอยากได้เวลาเข้างานกับอยากได้กำหนดวันลาเพราะเออ dig dig down ดูเพราะว่าหนึ่งบางทีอ่ะเขาก็กระอักกระอ่วนแหละที่ต้องไปบอกกับเพื่อนเขาว่ามึงมาเร็วหน่อยไหมกูคุยงานกับมึงแล้วกู
ค่ะ อ๋อ
หามึงไม่เจออะไรเงี้ยเออเขาเรียกว่าเออมันก็อาจจะต้องแบบมีกฎที่อยู่ร่วมกันบ้างปีนี้ก็เลยปรับมาให้เข้างานช้าสุด
อืม
สิบเอ็ดโมงเออซึ่งก็ยังถือว่าถือว่าเราก็ให้เยอะแหละ
ใช่เยอะจริง
อืม
เพราะมาถึงก็กินข้าวเที่ยงเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ เออสิบเอ็ดโมงเหมือนไทยมากันจุกจิกจุกจิกมี stand up meeting กันบางทีมีบางทีไม่มีอะไรเงี้ย แล้วก็ก็กินข้าวแหละแล้วก็ทำงานต่อแล้วก็วันลาก็กำหนดให้เยอะเหมือนกัน work from home ก็ยังมีให้แต่ว่าลดเป็นแบบสองอาทิตย์ครั้งแต่ช่วงช่วงโควิดก็ให้ work from home ทางออฟฟิศนะก็เราลองมาอย่างนี้แหละเราลองจากสูตร
ค่ะ
freedom เราขยับมาขยับมาแบบ balance balance นิดนึงอาจจะไม่ได้ strict แบบ old school organization ถามว่ามันเกิดเกิดสิ่งใดขึ้นส่วนตัวมองว่า
อืม
เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นละกันคำว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมันเป็นสิ่งที่วัดอะไรไม่ได้นะมันอาจจะเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นมาถึง สิบเอ็ดโมงกว่าเราเห็นคนนั่งทำงานแล้ว แต่ถามว่ามัน reflect ไปถึง revenue ไหมมันก็ยังวัดไม่ได้ชี้ชัดขนาดนั้น
อืม
อ่านึกออกใช่ไหมเราไปวัดถ้าเราบอกว่าองค์กรมันโตไหมหลังจากปรับให้มันคนมาเข้างานแบบนี้มีระบบระเบียบมากขึ้นก็ยังวัดไม่ได้ขนาดนั้น
นึกออก แล้ว feedback จากเพื่อนร่วมงานของแต่ละ unit อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่ามันแบบทำงานง่ายขึ้นไหมอะคะ
บางคนก็ happy ขึ้นนะแต่บางคนก็รู้สึกว่าอืมฉันดูแลตัวเองได้อยู่แล้วในกฎก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยมันจะมีบางคนนะที่รู้สึกเหมือนกันนะว่ากฎเนี้ยมีไว้เพื่อคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้
อืม อ๋อ
ที่เป็น portion อาจจะ let's say ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขององค์กรแต่ทำไมต้อง
อืม
apply กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนหน้านี้ฉันมี freedom และฉันก็ดูแลตัวเองได้
อืมอืม
ทำไมฉันต้องทำไมฉันต้องถูกบังคับเพราะคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอะไรเงี้ยมันก็มี ซึ่งเราก็เราก็ฟังไว้ก่อนเราก็ยังไม่ได้ take action อะไรไป
เราว่ามันก็ยากเหมือนกันนะแสดงว่าองค์กรของ Storylog เนี่ย ถ้าเกิดจากที่คุยกันมาค่ะปีโป้เราว่าปรับเปลี่ยนตลอดแล้วก็ยังจะปรับเปลี่ยนต่อไปเรื่อยๆในอนาคตด้วยเนาะ
ใช่คิดว่า culture มันมันไม่มีทางเรียกว่าอะไรวะมีคำว่าดีที่สุดอ่ะ มันเชฟไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลนะถ้าองค์กรบริษัทมันคือคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยนิสัยมันก็มีทั้งนิสัยดีนิสัยเสียแหละ
อืม
<laughs> ถูกไหม มนุษย์เราอะไรเงี้ยอ่ะฉันอาจจะเป็นคนที่เก่งมากๆแต่ฉันขี้เกียจอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> บางคนก็มีระเบียบเรียบร้อยมากๆแต่ก็เครียดง่ายอะไรเงี้ยเอออันนี้อย่างฉันชัดเจนเลยอย่างองค์กรมันก็สะท้อนตัวตนเราเหมือนกันเพราะว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าอารมณ์ดีมีความชิลอยู่กับตัวแต่ว่าไม่ค่อยมีระเบียบเรียบร้อยขนาดนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
นั่นหมายความว่าคนมันก็ happy นะดูจาก turnover rate เนี่ยบอกอันนี้กล้าพูดได้จริงๆว่าต่ำมากตั้งแต่ทำบริษัทมาเจ็ดปีอ่ะคนที่ลาออกจริงๆอ่ะโหถึงสิบคนมาวะอาจจะไม่ถึงนะ
โอ้จริงจริงจริง
ก็ ก็เลยต่ำมาก
จริงเห็นด้วยเออเออเออ
เออซึ่งซึ่งเอ่อเคยคิดว่ามันเป็นข้อดีแต่ในมุมนึงก็เป็นข้อเสียเหมือนกันเพราะท้ายสุดแล้วเนี่ยเราไม่ได้หาคนเพื่อมามีความสุขด้วยกันเราหาคนที่มีเป้าหมายเดียวกันและไฟไปด้วยกันนั่นหมายความว่าถ้ามาแล้วมันไม่ซิงค์อ่ะเขาก็ควรจะออกได้โดยไม่กระอักกระอ่วนนี่หรอกใช่ไหมแต่พอเข้ามาที่นี่แล้วมันมันมันอาจจะแบบรู้สึก
นึกออกค่ะ
comfort อย่างเงี้ยทั้งทั้งที่งานมันอาจจะไม่คลิกก็ได้เขาก็อาจจะไม่กล้าออกก็ได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะเป็นเพราะแบบยังชิลอยู่แล้วก็ยังสบายอยู่
ใช่ยังสนุกอ่ะก็สนุกนี่ก็ยังโอเคนี่งานก็เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออมันบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะมันถึงจุดนี้มันอาจจะต้องแบบเรามาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณปีโป้คิดว่ามันยังทำให้พนักงานยังอยู่กับบริษัทเราตอนนี้ไหม หรือว่ามีสิ่งอื่นอีกที่ทำให้พนักงานยังอยู่กับบริษัท Storylog ตอนนี้อะค่ะ
อืมไม่รู้นะจริงๆส่วนตัวคิดว่าเมื่อก่อนนะคิดว่าทำเรื่อง culture องค์กรได้ดีแต่หลังๆอะเริ่มเริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าพูดได้เต็มปากหรอกเพราะว่าพอคนมันเยอะเรารู้สึกเรามีช่องโหว่เยอะละกันเรารู้สึกว่าเราเราถ้าจะใช้คำว่าแฟร์อย่างเงี้ยมันยังมีบางอย่างที่ไม่แฟร์กับหลายๆคนอืมเราคิดว่า
ค่ะ
culture มันควรจะแฟร์แบบการบริหารคนน่ะแต่มันก็หาอะไรที่ apply ได้ยากแหละ <laughs> คนมันต่างกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่าทำไมคนถึงจะอยู่กับที่นี่
จริง
มันก็ยังมี ดี เอ็น เอ เก่าๆแหละที่มันมีความเป็นพี่น้องสนิทกันนะเราก็เลยค่อนข้างคิดว่าเราค่อนข้างแคร์มนุษย์กันนะเราห่วงใยกันในฐานะที่เป็นเพื่อนกันจริงๆอะไรเงี้ยเออจุดเนี้ยวันหนึ่งมันอาจจะหายไปก็ได้ถ้ามันใหญ่ขึ้นอืมแต่ทุกวันนี้เวลาใครมีปัญหาอะไรใดๆเรายังแบบรู้สึกว่าเออเหมือนแบบก็มีความเป็นเพื่อนพี่น้องกันอยู่แต่ว่าเราเลี่ยงใครใช้คำว่า
ค่ะ อืม
family ไปแล้วนะเพราะว่ามันแบบมันโลกสวยไปหน่อยเราไล่พี่พี่ชายเราออกได้ไหมเราไล่น้องสาวเราออกได้ไหมอะไรเงี้ยนึกออกปะถ้าน้องสาวเราเออถ้าน้องสาวเรา
นึกออกค่ะ
perform แย่มากแล้วเป็นแบบมาถ่วงทั้งทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยเราต้องไล่เขาออกอ่ะมันจะใช้คำว่าครอบครัวมันก็กระอักกระอ่วนแหละ
เออจริงจริงไม่เออเออไม่เคยคิดถึงข้อนี้
เออ เออก็เลยแบบเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราเราเราเลิกพูดคำว่าครอบครัวมาหลายปีแล้วประมาณสามปีได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าบอกว่าเออเรามีความสนิทกันเหมือนแบบเพื่อนพี่น้องเนี่ยอันนี้คิดว่าไม่เฟกเออเราเราสนิทกันอย่างนั้น
อันนี้เห็นด้วย
อ่าเราเรารู้สึกว่าเออเราก็สนิทกันอย่างนั้นได้นะแต่แยกแยะให้ออกว่างานก็คืองานถ้าคุณทำไม่ดีเราขอ
อืม
feedback คุณตรงๆนะเออมันก็มีบางคนที่สนิทกันมากแต่ว่าพอเขาไปทำอะไรไม่ดีเราก็ต้อง feedback เขาตรงๆและ feedback เขาตรงๆอ่ะไม่ได้เพื่อจะด่าเขาเอาสะใจก็เพื่อให้เขา
ค่ะ
improve ถามว่าคุณแคร์เขาไหมล่ะถ้าคุณแคร์เขาคุณก็ต้องเล่าให้เขาฟังสิอะไรเงี้ยอันนี้พูดต่อในฐานะ
อืม
leader ด้วยซ้ำว่าหลายครั้งอ่ะ leader อาจจะไม่ค่อยไปกล้าว่าใครตรงๆเพราะกลัวคนมาเกลียดเราแต่จริงๆมันเป็นความรับผิดชอบของ leader ที่ บางทีเขาอาจจะเกลียดเราก็ได้แต่ว่า แต่เราต้องบอกความจริงกับเขาอะ
อืม
นึกออกปะเราต้อง take สิ่งนั้นไว้อะมันเป็นความรับผิดชอบของหน้าที่การงานนี้อะไรเงี้ย
อืมเข้าใจ
เออ นึกออกมาสมมติแบบมี feedback แย่ๆมาบอกแอมหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็ไม่กล้าบอกแอมเพราะกลัวแอมเกลียดมันก็ไม่ถูกป่ะเออก็บอกแอมเออกูต้องพูดกับมึงตรงๆนะเพราะแบบว่ามันมี feedback มาอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่นะเออแต่ฉันเชื่อว่าคุณ
อืม
improve ได้นะเออแต่แบบที่ฉันพูดมาวันนี้ไม่ได้เกลียดคุณนะแต่ฉันแบบฉันหวังดีกับคุณจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องมันก็ต้องแฟร์กันอย่างนั้นแหละ
อืม อืม คือคุณปีโป้อะค่ะ พูดคำว่าแฟร์บ่อยมาก
อืม
เราเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วตอนนี้
อืม
Storylog ก็ค่อนข้างแฟร์กับทุกคนนะ แฟร์ในความหมายของเราคือแฟร์ในแง่ที่ก็พยายามจะปรับเพื่อทุกคน
อืม
แต่ว่ามันก็มีบางสิ่งแหละที่บางคนไม่ชอบใจหรือว่าบางคนชอบใจ
อืม
แต่คือเขาก็ต้องแฟร์ในฐานะที่แบบเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ที่แบบ
อ่าใช่ใช่
เออ เราเราปรับเพื่อคนนี้ คนนี้ก็จะปรับเพื่อเราในบางสิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมจริงๆคำเนี้ยคำนี้จะพูดถึงว่ามันเป็น value ที่ของบริษัทเราให้ความสำคัญนะก็ก็ถูกนะเพราะเวลาเราคิดอะไรอ่ะไม่ใช่แค่คนในเองเราคิดไปถึง user ด้วยทุกครั้งเวลาเราจะแบบ
อืม
จะมี decision อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามคิดว่าเอ้ยมันมันถูกต้องกับเขาหรือเปล่าวะหรือแม้กระทั่ง partner อย่างเงี้ยเราเอาเปรียบเขาหรือว่าเราแบบเราลักไก่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ชุดความคิดเนี้ยกับทุกคนจริงๆว่าแบบ
อืม
เออเราควรจะต้องต้องทำให้มันถูกต้องว่ะอย่างน้อยก็ทำให้มันแฟร์ถ้าเราผิดพลาดเราก็ต้องควรจะรับผิดชอบอะไรเงี้ยก็ถ้าเขามาจะมีบางกรณีที่อาจจะแข็งบ้างอย่างเช่นแต่ถ้าเขาเขาผิดล่ะแล้วถ้าเรายอมเขามันจะ standard นี้มัน apply กับคนอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องแข็งกลับไปนะว่าเออไม่ได้จริงๆเพราะไม่งั้นน่ะถ้ากับคุณจะได้สิทธิพิเศษนอกเหนือจาก user คนอื่นอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องพยายามคิดอะไรอย่างนั้นแล้วก็รวมถึงคนในด้วยแล้วบอกว่าทำยังไงให้มันแบบมันรู้สึกว่าเราไม่เอาเปรียบกันละกันนั่นเอง
โอเค งั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ขอสามคำในความเป็น
อืม
culture ของ Storylog มากที่สุด <laughs>
ยากเลยว่ะเคยคิดเรื่องนี้มาแบบประมาณสองปีที่แล้วอะแล้วเลิกคิดไปละเรียกว่าอยากเอาพยายามเอาตรงไปตรงมาจะใช้คำว่าแฟร์ก็อาจจะได้นะคือแฟร์กับแคร์พยายามคิดถึงเอาใจเขามาใส่ใจเราอะเออ
อืม
อีกข้อหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเรียกว่าไฟของคนรุ่นใหม่มั้ง
<laughs>
เออจริงๆแบบมันก็จะรู้สึกกลวงๆนิดนึงนะเหมือนแบบมี passion เหรออะไรเงี้ยแต่ว่า แต่ว่าเด็กๆในออฟฟิศอะจะค่อนข้างแบบน้องๆเงี้ยค่อนข้างไฟแรงกันเออ
ก็ดูจากอายุแล้ว ยี่สิบหก เองอ่ะ ตอนนี้ก็ยังแบบลุกโชนแหละ
เออถ้า ใช่ไอ้ซึ่งจริงๆบางทีก็จะมีน้องบางคนที่แบบไฟแรงจัดจนรู้สึกว่าเออมึงต้องเบาๆบ้างนะอะไรเงี้ยบางทีไปกดดันคนอื่นก็มีนะ
โอ้ยวันนี้ได้คุยกับปีโป้ คือจริงๆแล้วว่าแอมอะค่ะ รู้จัก Storylog มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนอะ เริ่มเริ่มต้นเลยอะ
อืมใช่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจริง
แต่ก็เห็นการพัฒนา ใช่ เห็นการพัฒนาการ เห็นการรับคนเข้ามาทีมตั้งแต่ สามคน สิบคน
ๆอืม
แล้วตอนนี้ก็คือขยายไป หกสิบ คนมันก็มีในบางแง่มุมที่แอมยังไม่ได้เรียนรู้เพราะเราก็ห่างกันไปพักหนึ่งเนาะวันนี้ก็ได้พูดคุยกับปีโป้แล้วก็แบบเออดีจังเลยแล้วก็รู้สึกชอบที่
อืม อืมใช่
Storylog อะค่ะไม่ได้แบบเซตว่าแบบ culture เราจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นแต่เราพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อคนที่เข้ามา อยู่กับเราคนใหม่แล้วก็คนเก่าด้วยยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเปรมวิชญ์ ศรีชาติวงศ์หรือคุณปีโป้นะคะจากบริษัท Storylog ที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะคุณปีโป้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาฟังรายการ Tech Take Tech Podcast by True Digital Park ค่ะติดตามตอนใหม่ๆได้ทาง Facebook Page YouTube Spotify Apple Podcast True ID และ LinkedIn ของ True Digital Park สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ